ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูล และเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ไอ ดี เอช เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ เหรียญที่ระลึกในงานฉลองกุฏิ หลวงพ่อทองศุข หลวงพ่อทองศุขวัดโตนดหลวง เกจิดังของเมืองเพชร ในสมัยก่อนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ไม่มีใครในละแวกนี้ไม่รู้จักหลวงพ่อทองศุขวัดโตนดหลวง ท่านเป็นเกจิดังในเมืองเพชร เรียกได้ว่าดังระดับประเทศ หลายต่อหลายคนล้วนอยากได้เหรียญท่านมาครอบครอง เหรียญรูปไข่หน้าเหมือนท่าน ซึ่งถูกสร้างมาเป็นเหรียญรุ่นที่สอง เหรียญที่ระลึกในงานฉลองกุฏิ หลวงพ่อทองศุขวัดโตนดหลวง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ซึ่งเป็นเหรียญประสบการณ์สูง และนิยมในหมู่นักเลงหัวไม้ในสมัยนั้น และนักสะสมพระเครื่อง ปัจจุบันยิ่งหายากเข้าทุกทีทุกที ของสิ่งใดหายาก ย่อมมีของปลอมสร้างขึ้นมาเลียนแบบเสมอ จะเป็นการดีถ้านักสะสมได้ทำการศึกษาและเข้าใจกระบวนการในการสร้าง เหรียญแต่ละรุ่น แล้วจึงทยอยเช่า ทยอยสะสม หลักการที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้ สามารถใช้ได้กับทุกเหรียญทุกเกจิอาจารย์ ถ้าท่านเข้าใจถึงกระบวนการสร้างเหรียญของเกจิแต่ละท่านแล้วนะครับ เราจะเข้าใจพิมพ์แต่ละพิมพ์ เนื้อแต่ละเนื้อของพระเครื่องที่เราต้องการจะสะสม เราจะมีโอกาสจับพระเก๊น้อยลง เพราะเราสามารถแยกแยะได้จากการเข้าใจกระบวนการสร้างของพระเครื่องแต่ละรุ่น โดยปกติแล้วการสร้างเหรียญนั้นจะต้องทำการแกะแม่พิมพ์ลงบนวัสดุแข็งมากๆ เพื่อนำแม่พิมพ์นั้นมาปั๊มลงบนโลหะชนิดต่างๆ แล้วตัดให้ได้รูปตามที่ต้องการ สมัยก่อนแม่พิมพ์ จะทำจากเหล็กกล้า ซึ่งเหรียญหลวงพ่อทองศุขรุ่นสองนี้ การปั๊มและการตัดเป็นกระบวนการที่ทำพร้อมกันคือ ทำทีเดียว ทั้งปั๊มและตัด แล้วได้ออกมาเป็นเหรียญเลย แต่ถ้าเป็นการสร้างพระเหรียญในยุคก่อนหน้าปี สองพันห้าร้อย ก่อนหน้าหลายๆปี ปั๊มและตัดจะเป็นคนละกระบวนการ ดังนั้นการสังเกตขอบเหรียญจึงมีความสำคัญมากในการแยกแยะ การปั๊มพระเหรียญจะปั๊มจากโลหะที่มีมูลค่าน้อยไปหามาก ส่วนใหญ่การสร้างพระเหรียญมักจะปั๊มจากโลหะที่มีมูลค่าน้อยไปโลหะที่มีมูลค่ามาก เพื่อป้องกันการผิดพลาดของแม่พิมพ์ที่แกะมา ตัวอย่างเช่น ปั๊มลงโลหะตะกั่วก่อนเพื่อลองพิมพ์ เนื่องจากตะกั่วเนื้อโลหะจะนิ่มสามารถลองพิมพ์ออกมาเพื่อดูผลงานก่อนได้ ว่าคมชัดเพียงไหน โดยที่ไม่ทำให้แม่พิมพ์เสียหาย แต่เท่าที่ทราบเหรียญรุ่นสอง หลวงพ่อทองสุดวัดตโนดหลวงจะไม่มีการลองพิมพ์ลงบนเนื้อตะกั่วเลย พูดง่ายๆคือ พิมพ์ลงบนทองแดงเลย เปรียบเหมือนเอาทองแดงเป็นที่รองพิมพ์ และนำไปเจาะหูเป็นขั้นตอนสุดท้าย ลำดับการปั๊มเหรียญที่ระลึกในงานฉลองกุฏิ หลวงพ่อทองศุขวัดตโนดหลวง พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด หนึ่ง ทองแดง สอง เงิน สาม ทองคำ ทั้งสามเนื้อไม่ทราบจำนวนการสร้างที่แน่นอน แต่คาดว่าเนื้อทองแดงน่าจะมีปริมาณเยอะที่สุดหลักพันไปปลาย พิมพ์อิลอย สวยงามคมชัด พอปั๊มเหรียญแรกๆของการสร้าง หางตัวนะ ด้านหลังยังไม่ตัน โอยังไม่ตัน พิมพ์อิลอย สวยงามคมชัด เหรียญนี้ปั๊มเหรียญหลังๆของอิลอย หางตัวนะ ด้านหลังตันแล้ว โอยังไม่ตัน พิมพ์อิติด สังเกตว่าหางตัวนะด้านหลังตันไปแล้ว โอยังไม่ตัน แต่ถ้าสังเกตดีๆ โอใกล้ตันแล้ว พิมพ์อิติด สังเกตว่าหางตัวนะด้านหลังตันไปแล้ว และโอตันไปแล้ว ยันสี่เหลี่ยมแนวตั้งเริ่มมีอาการใกล้ตันแล้วเช่นกัน พิมพ์อีตันสังเกตว่าหางตัวนะด้านหลังตันไปแล้ว และโอตันไปแล้ว ยันสี่เหลี่ยมแนวตั้งตันไปแล้วเช่นกัน เหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญทองแดงที่ปั๊มหลังๆแล้ว เนื้อเงินพิมพ์อีติด สังเกตว่าตำหนิต่างๆที่เกิดในพิมพ์อีติดเนื้อทองแดงต้องเกิดที่เนื้อเงินทั้งหมด หางตัวน้าด้านหลังตัน โอตัน ยันสี่เหลี่ยมแนวตั้งตัน และที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือ เนื้อเกินรูปใบโพธิ์ที่ไหล่ของหลวงพ่อทองศุข ถ้าเรามองด้านหน้าเหรียญจะอยู่ทางซ้ายมือของเรา พระเอกของงาน เนื้อทองคำพิมพ์อีติด สังเกตว่าตำหนิต่างๆที่เกิดขึ้นในเนื้อพิมพ์อีติดเนื้อทองแดง และเนื้อเงินต้องเกิดที่เนื้อทองคำทั้งหมด หางตัวน้าด้านหลังตัน โอตัน ยันสี่เหลี่ยมแนวตั้งตัน และที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือเนื้อเกินรูปใบโพไหลของหลวงพ่อทองศุข ถ้าเรามองด้านหน้าเหรียญจะอยู่ทางซ้ายมือของเรา ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในครั้งต่อไป Eager of Know จะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ